โครงการโรงเรียนคุณภาพวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีตามมาตรฐาน สสวท โครงการที่ส่งเสริมคุณภาพการจัดการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ของโรงเรียนทุกสังกัดในโครงการ ให้เป็นโรงเรียนที่มีศักยภาพความพร้อม ในการเป็นสถานศึกษาที่สามารถจัดการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐาน สสวท สถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ขับเคลื่อนโครงการภายใต้ความร่วมมือกับโรงเรียนกว่า หนึ่งพันหกร้อย โรงเรียนทั่วประเทศ ทั้งในสังกัด สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น สำนักการศึกษากรุงเทพมหานคร มีการจัดกิจกรรมการอบรมผู้บริหารสถานศึกษา ทั้งด้านหลักสูตร และด้านการบริหารจัดการเพื่อการขับเคลื่อนสถานศึกษา กิจกรรมการพัฒนาครู ด้านการจัดการเรียนรู้ การใช้ และพัฒนาสื่อการเรียนรู้ รวมถึงการวัดและประเมินผลให้กับครูในโครงการ การพัฒนาผู้เชี่ยวชาญ เพื่อการประเมินติดตาม และให้ความช่วยเหลือโรงเรียนในพื้นที่ ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สสวท ได้จัดการประชุมวิชาการนำเสนอผลงาน การบูรณาการแนวคิดสู่การปฏิบัติที่ดีของโรงเรียนคุณภาพ และการนำเสนอผลงานของครูในโครงการ รวมทั้งการบรรยายพิเศษโดยผู้ทรงคุณวุฒิในรูปแบบออนไลน์ มีผู้ร่วมงานทั้งสิ้นกว่า เก้าพัน คน และในปีนี้การประชุมวิชาการโรงเรียนคุณภาพวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ตามมาตรฐาน สสวท ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กันยายนนี้ โดยมีกิจกรรมที่น่าสนใจ ทั้งการบรรยายพิเศษ การเสวนาทางวิชาการ การนำเสนอผลงานของครูและผู้บริหาร แล้วพบกันในการประชุมวิชาการโรงเรียนคุณภาพ วิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีตามมาตรฐาน สสวท ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบออนไลน์ ผู้ร่วมงานสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ตลอดงานโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย พร้อมรับเกียรติบัตรการเข้าร่วมงานประชุมวิชาการ ติดตามข้อมูลรายละเอียด และลงทะเบียนร่วมงานได้ที่เว็บไซต์ smt dot ipst dot ac dot th และ Facebook โรงเรียนคุณภาพ สสวท.